ถ้าผู้เก่าเราก็จะเป็นเรื่องซ้ำๆ แต่คำพุทธเจ้าเนี่ยฟังซ้ำได้และพุทธเจ้าให้ฟังซ้ำจะได้แง่มุมที่ลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นไปเรื่อยๆและถ้าเราเคยเสพครบเราจะรู้สึกว่าแปลกว่าคำพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งอ่านยิ่งชอบยิ่งประทับใจแล้วยิ่งได้ข้อมูลที่ลึก ดังนั้นจะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยติดที่จะอ่านแล้วก็ฟังแต่คำพระพุทธเจ้า แล้วก็อานิสงส์อย่างที่หลายๆคนได้ประจักษ์ วันนี้น่าจะนับว่าเป็นหลายร้อยแล้วก็อาจจะหลักพันที่ ได้ผลจากความเป็นอากาลิโกในคำของพระศาสดาคือในช่วงมรณกาเล ถ้า ผู้ใดได้ฟังคำของพระองค์ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้น สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นแล้วได้อะไร พระผู้มีพระภาคบอกว่าคติเขาจะมี7แบบ เรียกว่าปุริสคติ7ปุริสคติ7เนี่ย6แบบปรินิพพาน ปรินิพพานเฉือนเวลากันนิดๆหน่อยๆพวกแรกเรียกอันตราปริพายีพวก2เรียกอุปหัจจะ ปริพายีพวก3เรียกว่าอสังขารปริพายีพวก4คือสสังขารปริพายีพวกต่อมาคืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี แย่ที่สุดอินทรีย์อ่อนที่สุดคือ ไปเกิดในสุทธวาส ชั้นที่5สุทธวาสภพเนี่ยเป็นภพที่ ไม่มีปุถุชนไปเกิดจะมีแต่อริยบุคคลเท่านั้น ดังนั้น จะไปเกิดในชั้นที่5คือชั้นสุทธวาสเป็นชั้นที่ สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น บาลีใช้คำว่าปัญจันนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยา5เบื้องต่ำสังโยชน์สิ้นตรงๆเลย อันนี้ก็คือผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ที่พวกเราจะได้รับ จากการเสพคบคำของศาสดาเราเองแต่นั้นไม่ใช่คำของใคร ในหนังสือซีดีเราจะไม่นำคำของใครนอกจากของพระศาสดา แล้วเราก็ มีไทม์ไลน์ให้ข้างหลังหนังสือว่าที่มาที่ไปของคำในหนังสือเนี่ยมาจากไหน ถอยไปจนถึงยุคพระเจ้าโศกมหาราช เราจะมีประวัติศาสตร์ที่เป็นข้อมูลจริงณปัจจุบันนี้นะถ่ายรูปไว้ให้ดูเสร็จ แล้วก็ จะบรรจุลำดับการสืบทอดพุทธวจนะเนี่ยเข้าอยู่ในด้านหลังหนังสือด้วยว่า
ทุกเล่มเลย
ทุกเล่มจะมีให้ทุกเล่ม แล้วก็จะมีความสำคัญในคำพระศาสดาว่า10เหตุผล ที่พระเจ้าทรงบอกไว้ว่าทำไมต้องฟังคำพระองค์ การหลุดพ้นเนี่ยต้องฟังคำพระองค์อย่างไร
อันนั้นก็ใช้ได้ดีในการที่จะไปเผยแพร่นะคะ
ในการไปเผยแผ่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่เผยแผ่ก็ให้พิจารณา ดูกาละอันควรตามกำลังตถาคตเป็นเพียงผู้บอก เราก็มีหน้าที่บอกเท่านั้นบอกบอกบอกไปเรื่อยๆให้เขาได้สดับให้เขาได้ยินได้ฟัง